อ่าสวัสดีครับวันนี้รีวิวการ์ดนักบอลอีกหนึ่งใบนะครับอ่าสำหรับ Sergio Aguero กุลนะครับกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะนะครับใบนี้สวยงามมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งใบนะที่ ได้ซื้อมานะครับในใบนี้นะครับนี่ อันเหมาะสำหรับนักเตะทีมที่ ท่านที่ชอบสะสมนักเตะแมนซิตี้เนาะนะครับหรือแบบตามเก็บอาเกโรนะครับใบนี้เป็นใบรันนะครับสองทับสี่สิบเก้านะ มุมนี้ค่อนข้างคมนะครับไอ้ที่เห็นเป็นรอยๆเนี่ยเป็นรอยของ top load เนาะของกรอบแข็งๆนี่นะครับ นี่ครับ Sergio Aguero กุลนะฮะกองหน้าแมนซิตี้นะผู้ทำประตูชัยตอนที่แมนซิตี้ได้แชมป์เนาะเป็นพรีเมียร์ลีกครั้งแรกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแมตช์เจอสโต๊กมั้งนะ นี่นะครับสวยงามมากนะครับอ่ามาจากกล่อง อ่าปริซึมนะครับฮอบบี้นะในปี สองพันยี่สิบ นะครับนี่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับนี่กล่องนี้นะฮะ สวยงามมากครับนี่ครับ นี่ก็ฝาก Sergio Aguero กุลไว้ด้วยนะครับผม